Good morning ครับ เช้าอันสดใส จาก Ocean City นอนไม่หลับ ตื่นมาเพราะได้ยินเสียง รถถังอยู่ข้างๆ โอ้ คืนใครไม่ล็อกบ้านวะเนี่ย เช้า อันเงียบสงบ ณ เวลาหกโมง
ถ่ายตรงนี้เลย ใส่เกียร์โฟร์ ร้อย ความสุข ไปเลย ขับรถบนชายหาดครั้งแรก
ทำไมต้องเป๋
ได้ไงเฮ้ย
ว้
ว้าว
ว้าว
าว
ไม่ต้องไปนั่นเลยว่ะเทสลาขึ้นไม่ได้ด้วยเนี่ย
อุ้ยสวยอ่ะสวยอ่ะ
เทสลาเข้ามาไม่ได้ มีมี
อุ้ยน่ารักมากสวยอ่ะ
เลย สวยจริง ไอ้เหี้ยเรา
อุ้ยดีใจน้องสมคิดได้ลุยแล้วครั้งแรก
ใช่ แล้วสมคิดได้ลุย
อุ้ยทำไมเก่งจังอ่ะ
อุ้ย
เว้ยรถเหมือนกันเลยอะเธอ
สมคิด
เลิศมาก
รุ่นเดียวกันเลย เพื่อนไปหาเพื่อนแล้ว
ทำไมมันเด้าดึกดึกดึก
อุ้ยสวยอ่ะ
ไปหาเพื่อนแล้ว
เอออย่าจมนะ
เธอมันออกได้ปะเนี่ย
ได้เขาก็มาเหมือนกัน
ไม่หมายถึงเราจะขับออกไปได้ไหม
เขามาตกปลากันปะ
จอดตรงนี้ก็ได้เธอ
จอดยังไม่ได้ถ้าจอดคือติด ต้องขับไปตรงที่มันเปียกก่อน
เว้ยรอดเกินน้องสมคิด
ดีใจว่ะน้องได้โลดแล่นละ ได้ลุยละ ลุย
น้องได้ใช้ตามเขาเรียกว่าอะไรวะ
ตามเลย
ตามวิถีชีวิตของน้อง
ตามวิถีชีวิตน้องอะ
ขับลงไปในทะเลเลยปะ
อย่าลงนะกลัว
น้องเราต้องขับรถกลับมาตรงที่มันเปียกกลับรถก่อน
ขับลงน้ำแม่งเลย
โอ้ยศึกษามาดีมาก
ขับลงน้ำแม่งเลย
เออขับลงไปในน้ำเลย
<laughs> ขับรถลงน้ำค่ะ
ลมแรงมาก พาเพื่อนๆมาถ่ายรูปกันแล้วสภาพ ทำไรอ่ะ อากาศดีมากวันนี้ เราอยู่บนชายหาดที่รัฐเดลาแวร์ ร้อนอยู่นะ แต่ว่ามีลมมันก็เลยไม่ได้ร้อนมาก ข้างหลังก็คือมีคนเขามาตกปลากันเต็มเลยฮะ จอดเต็นท์แต่เราก็คือจอดแวะถ่ายรูป ความคนไทย ถ่ายรูปทุกที่เลย สวย ไว้ข้างหลังไหม
ฉันต้องขอออกก่อน ฉันจะขอรองเท้า
ก็เคาะก่อนเราขึ้นรถดิ วันเวปะหรือมันออกได้
ออกได้ก็เมื่อกี้ก็มีคนออกมาอยู่
เอาเหรอ เฮ้ยซื้อสมคิดมาคุ้มแล้ว โอ้โอ้โอ้
โอ้
โอ้โอ้
เขาไปทำอะไรคะ
กำลังมาข้างหลังล่มยัง ล่มยัง ล้มยัง
ยัง ช็อตเมื่อกี้ถ้าเกิดเอาลงก็คือคนดูเวียนหัวแล้วนะ
ไปต่อเราเรียบร้อย
ไปไหนกันนะ จ็อกกิ้งตอนเช้าอ่ะ อืม ตอนนี้กี่โมงเนี่ยเจ็ดโมงแดดแรงแล้วอะ ไปเดินดู พัทยาที่อเมริกากัน
นี่ถนนมันกว้างมันขวางเนาะ อยู่ที่นี่ก็ดำเลยดิ
ก็เข็มทองจนเขียวอะ
เหี้ย
ไปดูรูปสมัยมาเวิร์กดิ อีเอกจนแบบ
แดดที่นี่เหมือนไม่มีฟิลเตอร์เลยอะ
ไม่อะ ทะเล ของ Ocean City คือมหาสมุทรแอตแลนติก อีกฝั่งหนึ่งนะอีกฝั่งบ้านเรามันเป็นแปซิฟิก นี่อยู่อีกซีกโลกหนึ่ง อ้าวเราอยู่ใกล้ทะเลขนาดนี้เลยเหรอ แกก็พูดก็ได้ปะ แต่เช้าก็จะมี คน เอาเก้าอี้มานั่งรับแดด ตอนเช้ากัน ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้ เอ้า อุตส่าห์ชมว่ามีผ้าปูให้เดินอย่างดี สรุปหมดแล้ว <laughs> ก็ต้องเหยียบทรายอยู่ดี
ปูให้รู้ว่าปูให้แล้วนะ
เออ
อ๋อไม่
ให้รู้ว่ามี
เขาเป็นที่อะไรรู้ไหม
อะไร
เขาเป็นที่คนพิการ พี่ว่านะให้แค่เข็นลงมาได้อะ ก็ใส่รองเท้าลงมา
วันเกิดของเราทุกคนปีนี้ยี่สิบหกแล้ว
ขวัญจากเพื่อน
ของกันจากเพื่อน น่ารักมาก
มึงแล้วเนี่ยนะมึงเป็นอย่างนี้เหรอ
เล่นกันอยู่เขากันอยู่สองคน นี่ถึง Boardwalk Ocean City แล้ว ในที่สุด
จะได้ฉีดตื่นเต้นไหม
แต่เรามารอบนี้รอบที่สามแล้วมั้ง ตรงนี้จะเป็นสวนสนุก ที่ คนนี้เขาเคยมา Work and Travel เมื่อ สองพันสิบเก้า
สวนสนุกนี้เป็นสวนสนุกที่เก่าแก่ที่สุดในอเมริกานะคะ
ใช่เปล่า
ในปี สองพันสิบเก้า อ่ะ มันประมาณ ร้อยยี่สิบหก ปี ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ บวกเอานะคะแบบนี้
วันนี้สนุกมากเลยค่ะ
นี่อยู่ Temple Ride
พี่สาวบอกมาอีกแล้ว มาเราถ่ายรูป นี่เป็นแบบครอบครัวแรกที่สร้างบอร์ดวอล์กของ Ocean City ครอบครัวทิมเบอร์ไลท์ เริ่มจากถนนแรกตรงนี้ เนี่ยคือสวนสนุกข้างใน เพื่อนเพื่อนขายตั๋ว
ขายของเก่ง
อ่ะฮะ
มาเราก็จะเจอร้านขายไอติม อืม คนเยอะมาก งานวัดมาก Sorry. <laughs>
Be quiet เลย
I didn't expecting that. สวนสนุก
Last time who paying that? Kate and
Yeah.
and you, right?
No, it wasn't me. I was in the car.
Uh and
I don't want to throw out.
Han and Han.
ดีนะไม่ร้อนตอนกลางวัน
เออ ยังมีลม เย็นดี
ลมชุ่มๆอ่ะ
ใช่ อยากเป็นเด็กน้อยวะนั่งอยู่บนรถเข็นแล้วกินไอติมเฉย
ไม่ต้องเป็นเด็กก็นั่งบนรถเข็นได้ปะ อันนี้จะเป็นตู้เกม บุคคลขี้เกียจแห่งปี สองพันยี่สิบสี่
เราใช้เงินแก้ปัญหา
ใช้เงินแก้ปัญหา
พูดพร้อมกันเพื่อ เสียเงิน
ซึ่งระยะทางก็คือ กี่ร้อยเมตรห้านาที
ห้านาที นั่งรถห้านาที
ไบเดน เสียเงินไม่ว่า ขอแค่ไม่ได้เดิน ถ้าเราแกล้งตกรถจะเป็นไรปะ
แล้วก็จบลงไปแล้วสำหรับ Ocean City Day ทู ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วมารอชมกันว่าคลิปหน้าเราจะพาไปทำอะไร ไปแล้ว บาย.